งฆทานเด้อไม่เคียง
ไม่กินกับไม่ต้องจะเป็นช่างเอิงฝ่ายมีแต่พูดดีๆเนาะ
เคียงไม่อยู่ใช่ไหม ไม่ต้อง เกื้อไปแข้งเกื้อไปแข้งเนี่ย
เดี๋ยวไม่ต้องจะถามแล้วเนี่ยเราก็มาแต่เสา
สั่งยาดมไปหนึ่งโหลความถึงแล้วหอมมาก น้องบิ๊กตำอร่อย ก่อนกำเนิดขึ้นแน่เร็วๆนี้ เตรียมตัวมากินร้านส้มตำที่อยู่ในแดดนะ แต่ว่าร้านส้มตำน่ะเปิดจริงจังนะไม่ได้ตัวที่นี่ไม่ได้ตัวรอได้น้อง ไม่เชื่อไม่ได้จอย เปิดอีร้านนี้ไม่ใช่จะได้จอย
ให้เวลาไม่กิน บ่ใจหรอก
แต่ร้านใหม่นี่ต้องมีที่จอดรถเยอะๆ เลิศเลยล่ะ กำลังหาอยู่ หาทำเลอยู่น้อง ไก่อะไรไหมมาที่ ไก่เลิศบ่ น้ำนัวไหม เลิศอยู่นะ
ลงมาใส่เปลือกกุ้ง
ยังก่อน
ลงมาใส่เปลือกกุ้งเสร็จ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาดีกว่าดิ อืม ไก่เต็มสิบ
ละลายในปาก
อืม
นึกถึงวันนั้นน้องแกะกุ้งวันน้องแน็กหงายตั้ม
โอ้
หาแนวทำมากค่ะพี่เล็กบอกพี่เล็กมาถึงยังอ่ะ พี่เล็กจองโทรไปเมื่อแรง
วันพรุ่งนี้จองแล้วค่ะ
มาถึงวันนี้ให้หรอ
มาถึงวันนี้เดี๋ยววันนี้
พี่เล็กเข้ามาพี่พี่เล็กเข้ามาค่ายไหมวันนี้ ร้านส้มตำผมน่าจะเปิดไม่เกินเวลาเปิดหลัง หลังเปิดว่างก่อนพี่น้อง ตอนนี้ยงยก
ส้มตำ
สั่งยาดมไปที่ไหนครับ ตอนนี้ดมหมดเกลี้ยงเลยนะครับ บ่มีขาย บริวารเฉิดเด้ไม่มีของขายจริงๆ ไม่มีของขายจริงๆนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ เอฟ ซี ไม่ได้ห่วงแต่ว่าอยากขายอยากขายแต่ว่าไม่บ่มีของขาย ไม่มีของขายเลย พี่เล็กผมอยู่อุดรพี่เล็กก็เลยกลับขอนแก่น พี่จะถึงแล้วเนี่ย ไม่คิงมารับ กุ้งอร่อยมากนะพี่เนี่ย
กุ้งสด
พรุ่งนี้ไลฟ์สดกล้องใหญ่มีกลุ่มปิดนะครับ มือไม่กลุ่มปิดได้พี่น้อง มือไม่กลุ่มปิดนะครับ เลิศมาก พี่เล็กบอกดีนะได้มาก่อนแล้ว เอฟ ซี ทางเกาหลีได้ดมก่อนจริง เอฟ ซี เกาหลีได้เปรียบมาก เพราะดมตั้งแต่สมัย ก่อนสินค้าเปิดตัวอยู่ หาครับมากพี่เล็กเอ้ยเจ้า ล่าสุดแบกโซ่ส้วนกลับไปฮ่องกงให้น้อง อันไปแม่นอนดูๆนี่ไม่ได้ไปเองนี่มันพาไป
โอ้ยอย่าลืม
ท่านไหนก็ว่าเต็มอีกกันยังก่อนหน้าพระจับปอดเต็มแล้วไปรู้ไร
อันนี้โต๊ะบี วันพรุ่งนี้นะคะจ่ายแล้วเรียบร้อยครบ
สั่งน้ำอะไรไหม
กินเค้กป่ะ
อันนั้นคือลอดช่องใหญ่เหรอข้างบน มันคือเค้กอะไรอ่ะ
อันไหน
ลอดช่อง นี่แบบไหนเหรอ เอาอันนี้ห้ากว่าปุ๊บ ห้า เอาไป เอาไป บานอฟฟี่สอง นะครับ พริกส้มสอง แล้วก็เอาหนึ่งสอง มันจะอะไรกาแฟบ่ มีอะไรมาแสบวะ yes มาติดแสดงครับทุกทีหมดเสร็จบอกแม่ ไม่กินหมดเร็ว
อะไรแม่ วิถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
ยังอะไร
ไปหักเงินเราเด้อ
เดือนหนึ่ง
อ่าแสดงเงิน นี่เนี่ย
ไม่หมายถึงว่ามันถึงร้อยค่อยค่อยค่อยถอนได้
เดือนหน้ามันจ่ายแน่นอน
มันจะโอนให้เองอัตโนมัติ ไม่ได้เนี่ย
อีหลี เงาตอก
ใครใครกับหิวเขาอยู่เด้อ
คุณ ผู้เดือนละพันเหรียญ
เช้าโอนอยู่
มือไปถอดมือไปเยอะ มือ
เมื่อเช้าโอนเข้าค่ายหมื่นเดียว
แพ้กล้องนิดเดียวบอก
อืมแค่ก้อนนิดเดียวแม่ต้องมายุแซงไปแค่
เดือนน้ำกระแทกน้ำมันอะไรล่ะ
ตกแล้วตอนนี้
กินยังไงถึงไม่อ้วนเลยอ๋ออ้วนอยู่นะครับ อ้วนอยู่แต่ว่ามันซ่อนรูป เราปกปิดไว้อยู่แต่ว่าเราอวบๆช่วงนี้ แต่ เอฟ ซี แบบว่า ชอบหุ่นแบบนี้นะแบบ หุ่นแดดดี ที่แดดดีหลาย มันเสียน จริงเรง ไม่เป็นไรจะเปิดร้านตำซิปั่นฟินตำ ตำฟินฟินอีกอะ
ฉันก็พ่อใหญ่หนุ่มก็เลยเศร้าอีหลีครับผมเด้อ
ร้านส้มตำของเราคือ บอกเลยแบกแนวแน่นอน หาเงินสายเงี้ยพี่หน่อยเอ้ย คือบ่เร็ว
นิกกี้ ว่าไงลูก
เมื่อกี้ลูกค้านั่งเขาเขาเปิดกลุ่มนี้ก็ได้อ่านเราเมนูไหนบุ
เดี๋ยวให้บอสลงมา
เหม็นหรืออยากกูไปซื้อ
อยู่เขาบอก
<laughs> ไปกูไปซื้อกินก่อน
ลูกค้าเขานั่งอยู่แบบนี้
ตอนนี้อยู่อยู่อ่ะออฟฟิศแต่ถ้ากันเมียนเมียนในเรื่องข้างล่างเมียนข้างบนเด้อ เลิศ
ห้องนี้เป็นตะแพ็คของอีกเนาะ
เลิศ เลิศมีที่สิบ
ข้างบนเหรอ
เลิศสถานที่เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อย มีที่สิบ
ถ่ายรูปลงหน่อย
ถ่ายรูปลงแน่มีกี่บอสบอก
ลงเปียกข้างมา
จ้าได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวแม่ตกก่อนเด้อ ฮัลโหลอุ้ม อุ้มว่าไงนะ
โอ๊ยอิ่มว่ะ
แซมอยู่อุดรค่ะพี่หนุ่มนั่งอยู่ที่ไหนคะ
อันนี้หมดแล้วใช่ไหมหรือจะชิม ของที่กิน
ได้เลย
หมกทั่ว
กระจกเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะ
สักบาทละแม่
เดี๋ยวเขาจะส่งมาให้
นี่หว่า
เมื่อคืนซุ่มปิ้นขาต่ำกับโจกไก่แตกพี่น้อง เมามากหลักกับแบบมันหารสามอยู่
ซูพี่ครับ
ซุ่มปิ้นขาต่ำกับโจกไก่แตก
ซื้อเอิญจะมากมาก ไม่รู้ต้องรอดูโต๊ะ
หรือเมาหรอหรือหรือว่ามันแตกเองมันอาจจะแตกบางทีมันอาจจะแตกเองก็ได้นะแบบเราแค่ดันไป กระจกเนาะพูดมาก
มันเป็นจังหวะมันเหรอ
จังหวะมัน
มันกดดันไงมันก็เลยแตก
จังหวะจะโดน
เบนซ์ไปไหนเบนซ์คือรถศิลปินครับ เพราะวันนี้ป๊อกกี้ไม่อยู่เบนซ์ทำหน้าที่แทนป๊อกกี้ เก็บคลิปเก็บภาพอามพาร่าบอม อามลา ป๊อกกี้ไปกรุงเทพ ไม่ได้เนาะไม่มา สิบหลายคน ไม่ได้ไหมนี่
พี่เร็ว
กินกินได้ดอกเลย บวมหมดเลย
มีที่สู้อยู่นะพี่บอก
สู้ เดี๋ยวหน้าค่อยลด
กดสั่งอะไร แล้วก็กดจ่ายตัวเองสิคะ กว่าห้องเบิดมือ หอดย่ามใส่ห้องแปดทุ่มนะพี่เอ้ยมีไหล
น้ำมันกดอะไรบ้าง
มันไม่ดี
ร่องบิน
ต้องขวัญอะ
สองขวด อยู่ดอนพักกำลังจะกลับขอนแก่นพี่น้องไม่ได้กินเขา ว่าจะมาถ่ายรูปกันย่วงขางมันเต็มอกแตงแบบงามพี่น้องถ้าอยู่เขาโคนเขา แล้วโพดอันรูปเลยเขาไม่อยากเนาะ
ได้
แต่บุ้ง มันเหยหรอ เหยหรอ Thank you เอาบางท่านข้างอะไรเนี่ยบอก ผมขนาดเงา
มันก็เป็นการ
ตั้งจะบอก มาริต้าหนุ่ม รุ่นอยู่อยู่หกพัน
ต้นตอกเสาเข็ม
ดูเลย
แต่ที่ซูซัมบารูเร็วๆสู้
ฮะ คุณแม่ใหญ่ขึ้นมากเลย
ๆกับเพื่อนบริโภค
เราขายกาแฟลดความอ้วนความหยัง
แม่ไปเที่ยวกิน
ซ้ำโบสถ์วิหารอันคิดเตียนนี่ก็เจ้าของขายกาแฟลดความอ้วน
กินแซ่บไงช่วงหนึ่ง
เพื่อนไปอ่ะ เติมความหวานอยู่ทะเลมากไหมคะบริโภคหวานเกิน
อย่าบ้าบานกาแฟในตาบ่อันนั้นเด้อมันบ่กินมันบ่กินไอเทียใครกินมันก็จะจอยอายุมันบ่มีเวลา บอกบาไอซื้อ
มีเวลาไปอันนี้อยู่
นาตี้ไม่กินกาแฟเลยบอสพี่ขายกาแฟลดความอ้วน เองเลงมาก
ผู้ปักผู้ปักลิงซูเปอร์
เป็นนักร้องศิลปินจอยแน่แวนสิเองเลง ไงว่าสั่งกันเป็นนักร้อง
รถอยู่นั้น
เอาถ้ามีอร่อยอยู่แล้ว
มันอิ่มแล้วมันเยอะมากนะ ของที่เราสั่งมาเนี่ยสามารถกินได้เจ็ดคน
ไอ้กิน
แต่เรามีสี่คน
เกือบหมดไหมล่ะเกือบหมดเลย กุ้งอร่อยกุ้งอร่อย
ยอบหลด ยอบยอบไป
มีกุ้งอยู่ มันโอแล้วออกก่อน
คิดที่เราก็ไปรับก่อนนะ
ไม่ใช่ไหนของเรา
เอาเพื่อนเนี่ย อันนั้นอันนั้นมันแข็งกลุ่มนะ
ก็เลยสั่ง สั่งกาแฟมะพร้าว มันคือเอาแต่กาแฟมาให้ข่อย
มะพร้าวมันน้อยอ่านแต่ว่าหยอดน้ำที่หลัง
น้ำต่อย
น้ำข้าว
มะพร้าวมันต่อยบอก
อันนี้น้ำมันพี่น้อง พาวเลิศมาก
เดี๋ยวมะพร้าวเนี่ย วิกินเหรอ
เยอะนี่
เห็นไหมแม่บอกว่า เอาเหลือไว้แค่ห้า เป็นโลนึง
ครอบครัวแม่แพรวหิวข้าว
รู้แต่ว่าเหมือน
เรียกแม่
นี่สองถุงหมดอยู่เด้อ
เสด็จไก่เนาะสูเล่นกันนะก่อน เอาตีเล่มบ่หนังมัน
รีบพี่กอกเร็ว
แม่
พี่กอก
แม่ก็กินช่วยก่อน
ฉันกินข้าวชาแบบแรกมากินแล้ว ยาดมย้อนนั้นไปดังย้อนไปเกาหลีเหรอ เออยูดีไปใส่ก็เป็นยูดี
ที่อยู่บ้านมาวันนี้แหละน่าจะน่าจะถึงแล้ว
คือมิสทีรี เขานำไปถ่ายแบบกับพี่พี่พี่เพียมอันใหม่เรื่องเก่าที่เขาลง ภาพเก่าเหรอ
อันเก่าอันเก่า
เมื่อคืนเนี่ยบอกบอกคุณบอสเฟียมคนพูดอยู่จ้ะ บอสเฟียมอยากฟ้องผู้ใหญ่บ้านพี่เรียนนะ
คืออย่างก่อนแล้ว
หน้าเท่ากระด้งมาจากบ้านผมอย่าเฮ็ดทรงอันช่วงเกาหลีช่องอย่าง
หาคือกระมังนี่แล้ว
คือเปลี่ยนสบู่รสหนาใหญ่แน่คือสบู่หนาขาวแท้ บอสเฟม มีบอสบู่ลดความอ้วนของหน้ามันนะถูไปแล้วหน้ามันจะเรียวเรียวๆนั่นนะ
สบู่
สบู่ก็ใส่ดีอยู่ดอกแต่ว่ามันเปียกเปียกหนาคนไง
สบู่สบู่โบท็อกนะ ถูแล้วหน้าเล็ก
ฝากถึงบอสเฟมหน่อยนะ อันนี้อร่อยมากชาเขียวพร้าวอร่อยมาก
สั่งก่อนนะ
สั่งไหมเขาปิดเครื่องแล้วมั้ง
เอาของ ฮะ
เขาปิด
ปิดปิดแล้วเปล่าครับ
เขาปิดแล้ว
ไปแล้วครับ
ไม่ต้องสั่งแล้ว
กินก่อนก็ได้ ว่าเก่งกันใช่
น้ำร้อนไง ลอง
ไม่ถอดปลั๊กหรอ
เอาอัน
กินยังไงไม่อ้วนไม่อ้วนนะครับบอกเลย
เรียกน้ำเปล่าด้วย
ที่เราหรือเปล่าไม่เป็นไงไม่ ไม่เปล่า
คุณพ่อสีขาวลูกขวา ขอขอพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่กรุณา
อะไร
ฮะ ชาพีช
สุดท้ายมันแบบทุกเป๊ะเลย
มันยังได้อยู่ไหมชาไม่ได้แล้วได้แต่โซดาแล้ว
เรา
น้ำห้อน
เรา
เอา มึงไปคุยเลยมึงบอกให้ขอเบอร์ช่างหน่อยบ้างสิ สยูรีออกสบู่รสหน้าใหญ่กับเด็กขายดีนี่เนาะ รอสินค้าใหม่จากน้องยูริกำลังจะเปิดตัวนี่ พี่เล็กโทรมาโยมเหมือน แต่ไม่เสียมั้งโย
ติดต่อโรงงานเรียบร้อยได้สูตรแล้วเรียบร้อยเหลือโลโก้กำลังเดี๋ยว บอส กับยูริเป็นคนขอนะคะ
ป๊าดเขาหางานเห็นบริษัทเขาเลย ประแดกหยุดมากินไม่กินหยุดลุง บอสเฟรมเรียกทนายด่วนบอสเฟรมหาทนายด่วนนะครับบอสบิ๊กผูกปากกับบอสเฟรม สบู่แล้วใส่ดีดีสบู่ดานี้ ถ้าว่าหาเจ้าของแบรนด์ใช้แป๊บเดียวเบิร์ด อร่อยมาก สักแค่กินสองแก้วครับแซ่บ อันนี้เป็นชาเขียวแบบว่า ใส่มะพร้าวนะครับ บัดว่าอิ่มบางอย่างเพิ่นรูปท้องมันเป็นแต่เป็นแต่เป็นแต่อิ่มให้ เดี๋ยวมึง ได้รับยาดมแล้วสดชื่นมาก ตอนนี้ยาดมหมดแล้วนะครับยาดมหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ รอประมาณ สองหนึ่งสัปดาห์ก็จะได้ใช้
เอาไว้เพื่อนเลย
เห็นคนแตกว่าอย่างนี้บ่ พี่เมี่ยมบ่
แม่เขาก็เอาคาเฟ่แล้ว
ยาดมบางขายให้นี่เนาะ
เอาก็สักห้าร้อยดู
พอกินข้าวเขาจะกลับงานหาหลายๆจะอยู่ขอนแก่น
แอนไม่
คือหนึ่ง ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้ทำบุญนะครับมีไลฟ์สดแล้วก็มีกลุ่มปิดด้วยกลุ่มปิด อี พี พิเศษนะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับไปตรวจงานอยู่
อุ้ย หนึ่งแสนบาท
ทางเกาหลีได้ดมแล้วค่ะฟินแฮงน่ารักมากขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมที่อุดหนุนฟินแฮงของพี่บ้านฟินแรง
นี่ไงพูดถึงเกาหลีพี่ฝ้าย พอดี
เก็บผักกาดกันได้ดมเด้อ
เออ
เออเห็นมั้ยล่ะ
เออ
เห็นมั้ยล่ะเขาไปไกลถึงเกาหลีแล้วนะ เหลือยุโรป พรุ่งนี้กลุ่มปิดกี่โมง ประมาณบ่ายสามถึงหกโมงเย็นนะครับ สิบพิธีทางสงฆ์ก่อน ทางสงฆ์ทางศาสนาก่อนแล้วก็จะประมาณบ่ายสามกลุ่มปิดนะครับ ฝากขายบัตรด้วยนะครับพี่น้องบอก เอฟ ซี ห้องมาซื้อบัตรกลุ่มปิดน้ำมืออื่น อี พี ที่พิเศษนะครับ มีอะไรมั่ง มีเป็น ตอนพรุ่งนี้เขาเป็นตอนที่ว่าจับมือจับมือใบแล้วไปด้วยกันเออตอนพิเศษจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน บาเรียนคิดฮอดแล้วเด้อปีหน้ามาใหม่เด้อครับผม บาเรียนบรรยากาศดีมากอยากไปพี่น้องเป็นประเทศที่แบบว่าคอยชื่นชอบอยู่ ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปอยู่นะบาเรียนเด้อ ยาสีฟันมีไหมครับตอนนี้หมดทุกอย่างยาสีฟันกำลังสั่งผลิตบนเราทางงานพี่มิน หรือ เอฟ ซี ทำหายาสีฟันหลายหลาย ฉัดวลี คุณพี่ เอฟ ซี ถามหายาสีฟันเยอะมากคุณพี่
น้องชายอยู่หนองคาย
ฟินเดน ติดต่อคนส่งมาได้ กลุ่มปิดมีอะไรบ้างรอชมเลยนะครับโตเกียวจับมือกันไว้แล้วไปด้วยกันพรุ่งนี้เจอกันครับผมบ๊ายบายใคร เอฟ ซี ใคร เอฟ ซี ใครที่แบบว่า อยากมาทำบุญด้วยพรุ่งนี้นะครับประมาณเก้าโมงเช้าเชิญชวนนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี เราที่อยู่แถวๆนนตุ่นก็สามารถมาร่วมทำบุญกันได้พรุ่งนี้ที่พี่น้องเด้อนะครับอยากใครอยากเอาอะไรมาถวายพระก็เอามาได้นะครับพรุ่งนี้อืม เดฟันใช้ดีมากค่ะ เนาะอยากขายอยากอยากเอามาขายอยู่หรอกตอนสินค้ามันขาดตลาด
ปักหมุดให้เจ็ดร้อยก็อยู่
ฮะ
ปักหมุดให้เจ็ดร้อยก็อยู่
ผมปัดแล้วบอก ผมปักหมดแล้วนะครับ เขาซื้อก่อนหลังมันลงบนลงเขาซื้อก่อนหลัง มึงกินมันแล้วนะ
แล้ว
ใช้ฟินเดนแล้วยาสีฟันฟินอื่นไม่ได้เลยจริงๆมันใช้แล้วมันติดใจนะครับ ยาสีฟันใช้ดีมากเห็นไหมโอ้ยสั่งอีกก่อน